สองเทคนิคในการเพิ่มยอดขาย แบบง่ายๆครับ เทคนิคที่หนึ่งครับคือการที่คุณนั้น เพิ่ม awareness หรือการที่คุณนั้นเพิ่มจำนวนคนให้รู้จักคุณให้มากขึ้นนั่นเองครับ ทำให้คนรู้จักคุณว่าคุณมาทำอะไรในโลกออนไลน์ หรือ คุณมาขายอะไรนั่นเองครับ หรือการที่คุณทำให้ ผู้คนรู้จักกับสินค้าคุณนะครับ ว่าสินค้าคุณนั้นมีประโยชน์อย่างไร นะครับ แล้วช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับเขานะครับ และเทคนิคที่สองครับ คือการเพิ่ม trust นั่นเองครับ คือการที่คุณนั้น สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือเพิ่มคนที่เข้ามาไว้เนื้อเชื่อใจคุณให้มากขึ้นนะครับ หรือการที่คุณนั้นสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าให้มากขึ้นนั่นเองครับ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นสามารถเพิ่มยอดขายได้แบบง่ายๆนั่นเองครับ ด้วยสองเทคนิคนี้นะครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ